เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
คุณผู้ชมคะการเปลี่ยนแปลงทางความคิดของคนเสื้อแดงที่ถูกปลูกฝังแนวความคิดของขบวนการล้มเจ้านั้นก็ได้ซึมลึกลงไปในระดับแกนนำนปชอย่างไม่รู้ตัวนะคะ ซึ่งในประเด็นนี้เองค่ะเราจะต้องพิจารณาร่วมกันถึงท่าทีที่เปลี่ยนไปของแกนนำและสมาชิกแนวร่วมนปชในครั้งนี้กันค่ะ แต่จากพฤติกรรมการแสดงออกของนายจตุพรรวมไปถึงแกนนำนปชคนสำคัญอีกหลายคนที่เริ่มเผยให้เห็นแนวความคิดที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นพฤติกรรมที่ปรากฏออกไปสู่สาธารณะอย่างโจ่งแจ้งซึ่งแตกต่างไปจากรูปแบบการต่อสู้ที่ผ่านมาของขบวนการล้มเจ้าที่มักจะเป็นไปแบบลับๆน่าจะพิจารณาไม่น้อยว่าพันตำรวจโททักษิณก็อาจที่จะมีความหวั่นไหวต่อพฤติกรรมของนายจตุพรและคนเสื้อแดงอยู่ไม่น้อยเนื่องจากประเด็นดังกล่าวถือว่ามีความเป็นไปได้ที่จะส่งผลกระทบต่อคะแนนความนิยมของพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งทั่วไปที่กำลังจะเกิดขึ้นเพราะพรรคเพื่อไทยมีภาพยึดโยงการเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงชนิดเป็นเนื้อเดียวกัน ดังนั้นพันตำรวจโททักษิณจึงได้ออกตัวโดยการโพสต์ผ่านการทวิตเตอร์เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาโดยเรียกร้องให้ทุกฝ่ายหยุดกล่าวอ้างถึงสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างมีเลสไน
หยุดสาดโคลนการเมืองกันเถอะ บ้านเมืองจะได้เดินต่อไปได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกล่าวถึงหรืออ้างอิงสถาบันเพื่อประโยชน์ทางการเมือง ผมขอร้องทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นแดง เป็นเหลือง เป็นพรรคการเมืองหรือกองทัพ ประเทศไทยจะต้องเป็นระบอบประชาธิปไตย ที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเท่านั้น และทรงอยู่เหนือการเมือง นักการเมืองจะเล่นกันอย่างไร ก็อย่าบังอาจกล่าวถึงสถาบันเลย ทุกฝ่ายต้องยกสถาบันไว้เหนือความขัดแย้งทางการเมือง ก็จะเป็นการแสดงความจงรักภักดี โดยไม่ต้องโอ้อวดว่าเหนือกว่าคนอื่น
พิจารณาตามเนื้อผ้าแล้วก็คงจะเห็นได้อย่างชัดเจนละค่ะว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องจากการเคลื่อนไหวของขบวนการล้มเจ้านั้นพันตำรวจโททักษิณไม่อาจที่จะควบคุมเอาไว้ได้อีกต่อไปแม้กระทั่งการที่จะควบคุมเพื่อให้เกิดผลประโยชน์กับตัวของพันตำรวจโททักษิณเอง ส่วนสาเหตุของสำนักข่าวทีนิวส์นะคะที่เลือกที่จะไม่มองว่าพันตำรวจโททักษิณพยายามที่จะเตือนทุกฝ่ายด้วยความจริงใจนั้นก็เป็นเพราะโดยข้อเท็จจริงแล้วบุคคลที่พันตำรวจโททักษิณสมควรที่จะตักเตือนและห้ามปรามมากที่สุดคุณผู้ชมคิดว่าเป็นใครคะ พันตำรวจโททักษิณสมควรที่จะเตือนสติตัวเองเป็นอย่างยิ่งว่าให้เลิกอ้างอิงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ดังตัวอย่างข้อเท็จจริงที่ปรากฏดังต่อไปนี้ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พันตำรวจโททักษิณโฟนอินมาที่การชุมนุมคนเสื้อแดงที่สนามราชมังคลากีฬาสถานสร้างเงื่อนไขด้วยข้อเรียกร้องตามแนวทางพฤษภาโมเดลกดดันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แน่นอนครับท่านวีระครับพี่น้องครับ ไม่มีใครนะที่จะเอาผมกลับประเทศไทยได้หรอกครับ นอกจากพระบารมีที่จะทรงมีพระเมตตา หรือไม่ก็พลังของพี่น้องประชาชนเท่านั้นจริงไหมครับ
สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ให้สัมภาษณ์ Japan Times ว่าได้ส่งจดหมายถวายฎีกาถึงพระองค์แล้ว สาม ฉบับ เพราะเชื่อในพระมหากรุณาธิคุณและพระราชวินิจฉัยในพระองค์ หากได้รับพระราชทานอภัยโทษขึ้นอยู่กับพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ให้สัมภาษณ์ Sky News สื่ออังกฤษเรียกร้องให้พระองค์ท่านได้โปรดลงมาคลี่คลายสถานการณ์เพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วกองทัพและรัฐบาลจะเข่นฆ่าประชาชนเพิ่มขึ้นถึงตอนนี้พวกเขาปกปิดทุกอย่าง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พันตำรวจโททักษิณให้สัมภาษณ์ Financial Times พาดพิงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับการทำรัฐประหารจนต้องถูกดำเนินคดีข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ให้สัมภาษณ์ Times Online ถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยคำพูดที่มิบังควรที่สามารถถอดเทปออกมาเป็นตัวหนังสือความยาวถึง สิบสอง หน้ากระดาษ นอกเหนือไปจากตัวของพันตำรวจโททักษิณเองแล้วที่จะต้องหยุดอ้างอิงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ภายใต้การเคลื่อนไหวของนปช.ที่มีขบวนการล้มเจ้าเข้ามาแอบแฝงอยู่พันตำรวจโททักษิณก็จะต้องจัดการอย่างเด็ดขาดเช่นเดียวกันเพื่อที่สลัดข้อกล่าวหาว่าได้ใช้ขบวนการล้มเจ้าเป็นแนวร่วมการต่อสู้ตามแนวทางพฤษภาโมเดล ช่วงนี้เราไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้าเรามาติดตามประเด็นนี้กันต่อค่ะ